เพลงคนตัด สวัสดีครับผม Hnum thongdang แรงระยะเตือน ครับวันนี้ก็มาเจอกันในป่ายางตอน สายสายบ่ายๆแล้ว ตอนนี้ก็ ดูแล้วแสงแดดก็ ออกดี แต่เสียง จะมีคว้าคำรามเยอะ ก็ทำขี้เนื้อไว้ในจอก ถึงทีนี้ทำอย่างไร อย่าให้ ฝนราดเสียอีกก็เลยจะขึ้นมาราดน้ำส้ม นี่ พาน้องสาวเคนรามาเตรียมตัวที่ จะราดน้ำส้มหรือว่า หยดน้ำส้มแล้วก็กวนนั่นเอง นี่ก็เตรียมขวด1 ลิตร ไว้ใส่ โดยการที่ว่า ผสมน้ำยาฆ่ายางหรือว่าน้ำส้ม ชีวภาพ ใส่ ลงใน ขวด5 ลิตรแล้วก็ โดยใส่ครึ่งขวดนะ แล้วก็ผสมกับ น้ำเต็มขวด พอทำมูลเนื้อทำขี้เนื้อก็ ออกไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า หยุดก็หลายวันฝนตกเยอะกว่านี้ ถ้าว่าจะตัดก็เนี่ยต้องขึ้นมา ราดน้ำส้ม
เรียนจบ ปริญญา
เดี๋ยวไปติดตามชม น้องสาวแกมตา ราดน้ำส้มกัน
โอ้ย มันยากจน ช่วยลูก
น้องสาวแกมตาก็ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ หยดลงไปสัก 2-3 หยดแล้วก็ วนด้วยนิ้วที่ใส่ถุงมือเลย
ให้ขายกี่ โลร้อยพอ
หรือว่าใช้วิธีการโครงเพลง
ยืนตัดยาง แล้ว
แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ แข็งแล้ว
หนีไม่พ้น ความทุกข์สุขหา
นี่ก็เริ่มจะจับตัวแข็งแล้วแป๊บเดียวฝนก็ราดไม่ทัน
ตัดยาง
เดี๋ยวไปดูกันต่อ
ขอวอนให้
หยดไปนิดนะ
รัฐบาลช่วย
เดี๋ยวไปดูกันในจอก
ลูกน้อย
ลักษณะเอาขี้ยาง ใส่ น้ำส้มลงไปแล้วก็เอาขี้ยางวนๆๆแล้วก็ ดับตั้งไว้สวยงาม
เรียนศึกษา
โอเค
น้อยได้เรียนจบปริญญา เป็นหน้าตาประกอบครัวปอดสู้ตน
ยางก็ออกไม่เยอะ
โอ้ย มันยากจน ช่วย
โดยการที่ว่าเนี่ยเราก็หยดน้ำส้มไป
ไปสักท
ไม่เยอะ นิดเดียว
ี
แล้วก็ใช้
รัฐบาล
ขี้ยางที่ว่าเราใส่ไว้เนี่ย
ช่วยผม
ยองยองกลนๆหรือว่า
ให้ก็ม
ไข่เยาก็ได้ แป๊บเดียวก็นี่ก็แข็งแล้ว
เท่านั้นก็
เอาโอเคไปต้นอื่นต่อ
พอ สาธุคนตัดยาง
ไม่ใช่วิธีการกวนไงหนึ่งกวน
เดี๋ยวมาดูต้นนี้กัน ถ้าว่ายางออกดี นี่ต้นนี้ออกดี ใช้นิ้วกวนหรือว่าใช้ไม้กวนก็ได้แต่ว่าไม่ใช้ถุงมือ
อืม
แต่นี่ใส่ถุงมือก็ใช้นิ้วกวน เนี่ยพอกวนแป๊บก็ภาษาใต้เรียกว่าเข้าหน้า
อง
ยางเข้าหน้าเลย
ไว้นะ
ไม่ใช่ว่าจูดตุกหน้านะเป็น ไอ้หน้ายางมันจับที่ผิวหน้าแข็ง
ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่ายถึงตายไปที่จะได้ขึ้นสวรรค์ ชีวิตนี้มันยาวนานทรมานกันเหลือเกิน ชีวิตนี้ต้องก้าวเดินอย่ามัวเพลินจงทำดี พระพุทธองค์ทรงบอกอีกครั้งมนุษย์เรายังละโมบเกินตัวจงทำดีละเว้นความชั่วถึงตายไปจะได้ขึ้นสวร
วิธีการใช้จอบมัน หน่อย
รค์
โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึง
ชีวิตนี้มันยาวนาน
ข วดที่ว่าเราใช้
ทรมา
ใส่น้ำส้ม
นกันเหลือเกิน
ก็ในลักษณะ ถ้าว่าเป็นขวดกลมหรือว่าขวดสี่เหลี่ยม
ต้องก้าวเดิ
เราจะจับมันเข็ดมือเพราะว่าเต็มมือพอดี
นอย่ามัวเพลินจงทำ
ถึงทีนี้เราก็ใช้สายไขว้ที่เขาเรียกว่าสายไขว้คว้าภายในบ้านเส้นเล็กนะ
องค์ทรงสอน
1.5 นี่คือการผูกรัดที่คอแล้วก็
หากตอนนี้
ม้วนไปข้างใต้ม้วนไปข้างใต้แล้วก็มารัดที่คออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็เรียกว่ารัดสายเอว นี่ตัวนี้ก็เราสามารถ หิ้วในลักษณะนี้ได้เลย
สุดท้ายพระองค์บอกไว้
โอเคถึง หัวที่หยดนี้เราต้องใส่ต้องเจาะ2รู
สู่นิพพาน
เพราะว่าทำไม่ให้มันอุดตัน
ไม่
สามารถหยดได้เร็วไม่กระฉูดโอเคไปต่อ
ไม่บุญสลาย สงบร่มเย็น ลูกน้อยได้เรียนจบ ปริญญา
นี่ก็ เสียงคว้าก็หยุดคำรามไปแล้วแต่ก็
เป็นหน้าตาของครอบครัวความสู้จน
ต้องหยดน้ำส้มไว้เพราะว่ามันเก่งช้าเพราะว่าไม่ใส่
โอ้ย
ขี้ไม้เดี๋ยวคืนนี้ก็ได้ตัดต่อ
มันยาก ช่วยหลุดพ้น ไปสักที รัฐบาล ช่วยผมที ให้ขายกี่ โลร้อยพอ ยืนตัดยางแล้วคิดชีวิตคน หนีไม่พ้น ความทุกข์สุขหาไหน ต้องทำงานตัดยางเรื่อยไป ขอวอนให้ รัฐบาลช่วยราคา ลูกน้อย คอยพออยู่ที่บ้าน
โอเคตรงนี้ก็เสร็จแล้วให้น้องสาวแกนตาปิดคลิปให้หน่อยเอา
พ่อทำงา นส่งลูกเรียนเตรียมศึกษา
ขอบคุณที่ติดตาม YouTube จนจบนะคะ
ให้ลูกน้อยได้เรียนจ
กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บปริญญา
โอเค
เป็นหน้าตา
แล้วก็
ของครอบครั
อย่าลืมที่ว่าจะกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
วความสู้จน โอ้ย
แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิป
มันยาก
ให้ดูกันต่อในหลายๆเรื่อง
ช่วยหลุดพ
โอเค้วันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีก่อน
น ไปส
บ๊ายบัาย
กที รัฐบาล ช่วยผมที ให้ปลดหนี้ เท่านั้นก็พอ สาธุคนตัดยาง
แล้วก็สับตะไคร้ สับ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  อย่าลืมสับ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 ตะไคร้ สับไปเลยสับสับสับ สับตะไคร้สับสับโอเค สับแล้ว